สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไม่เห็นด้วยเพื่อไทยถอนตัวณัฐวุฒิไม่เห็นด้วยเพื่อไทยถอนตัวยันหนุนพิธาเป็นนายก ณัฐวุฒิไม่เห็นด้วยเพื่อไทยถอนตัวร่วมรัฐบาลยันหนุนพิธาเป็นนายกไม่มีทางอื่นสองพรรคต้องเดินด้วยกันชี้ฝ่ายเผด็จการรอเวลาไล่ขย่ำ เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีกลุ่มสนับสนุนพรรคเพื่อไทยยื่นหนังสือให้พิจารณาถอนตัวการร่วมจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ระบุว่าการเลือกตั้งจบลงแล้วแต่การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่จบปรากฏความเคลื่อนไหวทั้งในทางที่เป็นจริงและข่าวลับลือลวงมากมายในสถานการณ์ หนึ่งในนั้นคือการยื่นข้อเรียกร้องของกองเชียร์พรรคเพื่อไทยกลุ่มหนึ่งขอให้พรรคถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลประกาศชัดว่านี่เป็นความเห็นความต้องการในกลุ่มของพวกเขาและพร้อมเคารพต่อการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยไม่ว่าจะตรงกับข้อเรียกร้องหรือไม่ แน่นอนว่าผมไม่เห็นด้วยกับประเด็นนี้แต่ผมก็เห็นความจริงด้วยว่ากลุ่มที่มายื่นหนังสือเป็นพี่น้องที่ร่วมต่อสู้กันมาและเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยตัวจริงการไม่เห็นด้วยนี้จึงยืนอยู่บนความเข้าใจและเคารพในความคิดความรู้สึกของพวกเขา การไม่เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งเป็นความสูญเสียผิดหวังและบาดเจ็บครั้งใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเจอแต่เราต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยสติปัญญาความตระหนักรู้ในสถานการณ์และความศรัทธาเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยเพื่อจะกลับมายืนในที่เดิมที่ที่เคยยืนมาตลอดอีกครั้ง พรรคเพื่อไทยเผชิญผ่านหลากหลายวิกฤตการณ์ทุกครั้งเราเอาชนะทุกอุปสรรคทุกคู่ต่อสู้ด้วยแนวทางประชาธิปไตยเราเคยสูญเสียอำนาจรัฐเพราะถูกรัฐประหารสูญเสียกระทั่งพรรคที่เรารักเพราะถูกยุบทำลายและทุกครั้งเราก็กลับมาเราเคยสูญเสียอะไรไปมากมายแต่เราไม่เคยสูญเสียจุดยืนประชาธิปไตยการพลัดหลงจากชัยชนะในครั้งนี้เป็นด่านทดสอบสำคัญว่าพรรคเพื่อไทยจะผ่าตัดใหญ่ตัวเองเดินหน้าสู่ความเป็นสถาบันทางการเมืองหรือจะเป็นเพียงเรือร้างอับปางลงกลางคลื่นลมความเปลี่ยนแปลง หากหัวใจยังไม่หมดแรงฝันก็ขอให้รวมพลังกันลุกขึ้นยืนและทำหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราวันนี้คือปกป้องชัยชนะของประชาชนร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลสนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเดินหน้าแก้ปัญหาให้ประชาชนแข่งกันทำงานอย่างสร้างสรรค์รอวันให้ประชาชนตัดสินใจอีกครั้งในสนามเลือกตั้งไม่มีเกมอื่นไม่มีทางเดินอื่นสองพรรคต้องเดินไปด้วยกันสิ่งที่ยังเห็นต่างให้จบในวงเจรจาถ้าปล่อยมือกันเท่ากับปล่อยมือจากประชาชนผมไม่ได้มองโลกสวยเพราะโลกที่ผมสู้มามันเจ็บปวดแต่ผมเชื่อว่าโลกแห่งความเป็นจริงที่คนส่วนใหญ่ต้องการคือแบบนี้ หากจะขัดใจกองเชียร์ไปบ้างก็ขอให้เชื่อว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเททำทุกอย่างสุดความสามารถแต่เมื่อเกิดความผิดพลาดก็ต้องยืดอกรับทั้งที่ในใจก็บอบช้ำไม่น้อยไปกว่าทุกท่านสำหรับผู้สนับสนุนของสองพรรคหลักที่ผลักอกกันอยู่ในโลกออนไลน์จริงอยู่ว่าหลายคนยืนตรงกันข้ามมาแต่ต้น แต่ก็จริงเช่นกันว่าอีกหลายคนเคยกินนอนถูกเขาไล่ฆ่ากลางถนนแม้วันนี้จะไม่ใช่คนพรรคเดียวกันแล้วก็ขอให้นึกถึงวันเวลาที่เรากอดคอต่อสู้มาด้วยกันสิ่งใดที่เคยเจ็บคำใดที่เคยช้ำร่วมกันจากการถูกเหยียบย่ำโดยฝ่ายตรงข้ามและวางไว้บ้างเถิดอย่าได้นำมาใช้ต่อกันพลังฝ่ายเผด็จการที่เงียบอยู่เขาไม่ได้ยอมแพ้แต่รอวันเวลาจังหวะจะไล่ขย่ำแล้วจะใครเสียอีกที่เป็นเป้าหมายถูกกระทำนอกจากเราผู้เป็นเพื่อนร่วมตายที่เคยต่อสู้เคียงข้างกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ